ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Follow B Channel นะคะ เป็นอะไร เป็นอะไร เป็นอะไร
영원한 밤 창문 없는 방에 우릴 가둔 love. What can we say?
สำหรับคลิปนี้นะคะก็คือแบมห่างหายการทำคลิปแบบนี้ไปนานๆไปค่อนข้างนานมากๆแล้วนะคะ ซึ่งคิดถึงกันไหมคะทุกคน กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วแบมจะพาทุกๆคนนะคะ มาหนีบผมกันอีก หนีบผมกันอีกแล้วค่ะทุกคน ซึ่งการหนีบผมเนี่ยผม
ซึ่งการหนีบผมในครั้งนี้นะคะแอมต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้เหมือนกับทุกคลิปนะคะเพราะว่ามันเป็นการหนีบผมยาวนะคะทุกคน
แล้วแบมจะมีเทคนิคแบบไหนนะคะทำอะไรนะคะให้มันง่ายๆ หรือว่ามีเทคนิคง่ายๆทำให้ผมเนี่ยตรงนานยังไงนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะคะ แล้วก็ไปชมเทคนิคกันเลยจ้าก่อนที่จะไปดูเทคนิคการหนีบผมนะคะ หรือจะไปดูคลิปหนีบผมนะคะ เราจะต้องมาดูสภาพผมของแบมก่อนนะคะ
ว่าตอนนี้สภาพผมของแบมเนี่ยมันแย่มากทุกคนก็คือแบมคิดอยู่ว่าจะยืดผมดีไหมนะคะเพราะว่า
โอเคพร้อมแล้วดูเลยค่ะ
คือแบบแบมไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูดแล้วทุกคนคือมันไม่ฟูนะคะเพราะว่าเมื่อคืนน่ะแบมเพิ่งใช้ไอ้น้ำมันมะพร้าวนะคะในการหมักไปเนาะแต่ตอนนี้เนี่ยดูดิคือแบบ
ตรงไหนที่ไม่โดนน้ำมันมะพร้าวก็คือมันแห้งแล้วมันแบบมันฟูคือแบบมันไม่สามารถปล่อยผมหรือแบบสามารถออกจากบ้านไปด้วยหนังศีรษะหรือสภาพผมอย่างนี้นะคะแบมก็เลยจะมาหนีบผมนะคะ แล้วก็มาดูกันว่าเทคนิคเนี่ยที่แบมใช้หนีบผมให้ผมมันตรงนานแล้วก็ตรงแบบเป็นธรรมชาติเนี่ยทำแบบไหนนะคะ แต่สำหรับคลิปนี้นะเราจะมาเน้นความตรงนะคะ เราจะยังไม่เน้นธรรมชาติเนาะเพราะว่าเฮ้ยขอตรงเลยเถอะ
เฮ้ย ขอตรงหน่อยเถอะ
ทนไม่ไหวกับสภาพผมแบบนี้จริงๆนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปหนีบผมกันเนี่ยแบมขอปล่อยผมเป่าผมให้แห้งก่อนนะคะ เพราะว่าสภาพผมตอนนี้ของแบมเนี่ยมันยังมีความเปียกๆอยู่นะคะ โอเคเดี๋ยวแบมขอเป่าผมอีกสัก2 นาทีนะคะทุกคน
ถ้าบอกมีแค่ครึ่งเนี่ยคือตรงมาก
ผมที่เป่าแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ยังมีความชื้นนิดๆนะคะ แต่ก็แบบพอใช้ได้พอสามารถหนีบได้แล้วนะคะ
เดี๋ยวเรามาลองหนีบกันเลยนะคะและนี่นะคะก็คือที่หนีบผมของแบมนะคะแบมขอเสียบปลั๊กก่อนแป๊บนึงเฮ้ยทำไมแสงมันขนาดนั้นอะ
นะคะก็คือที่หนีบผมของแบมนะคะ เป็นสภาพแบบนี้เลยนะคะ ก็คือมันเย็นมากๆแล้วค่ะทุกคนนี่แบมจะให้ดูนะคะ ก็คือแบมชอบตรงที่แผ่นตรงนี้เขาอะทำความร้อนได้ดีนะคะ แล้วก็เขาร้อนเร็วมากๆนะคะ เขาสามารถปรับอุณหภูมิได้ถึง 220 องศานะคะ ซึ่งเวลาที่แบมหนีบผมเนี่ยเราก็จะต้องดูสภาพผมของเราด้วยว่าผมเราเนี่ยเส้นเล็กเส้นใหญ่เสียมากแค่ไหนอะไรอย่างนี้นะคะ แต่เวลาที่แบมไปหนีบที่ร้านเนี่ยเขาจะหนีบให้แบมก็คือ 160 องศาก็คือพอแบบบ่ายๆมาปุ๊บแบบมันก็ฟูขึ้นแล้วอะเราก็เลยแบมก็เลยคิดว่าเฮ้ยแบมอยากจะลองหนีบให้อุณหภูมินะคะเขาเยอะมากกว่านั้น ซึ่งแบมเคยหนีบแบบ 220 องศาแล้วมันแบบ ร้อนมากๆอะทุกคนแบมก็เลยคิดว่างั้นคลิปเนี้ยเราก็ลองแบบหนีบแบบยังไงหนีบแบบแค่180องศาละกันเดี๋ยวแบมจะปรับไปที่180องศานะคะ โอเคตอนนี้อยู่ระหว่างที่180ถึง200นะคะเดี๋ยวเราจะทิ้งเขาไว้นะคะสักประมาณสัก2นาทีนะคะเพื่อให้เขาเนี่ยเตรียมความร้อนตอนนี้ก็คือมีไอร้อนออกมาแล้วนะคะในระหว่างที่เรารอเขานะคะเราจะแบ่งผมกันไว้ก่อนซึ่งถ้าเราหนีบผมตรงเนี่ยหรือว่าเราต้องการหนีบผมให้มันตรงเนี่ยเราต้องแบ่งผมอยู่แล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวแบมจะขอหนีบไปทีละฝั่งก่อนนะคะเพราะว่าแบมมียาง2เส้นนะคะก่อนนะคะก็คือช่วงนี้อันนี้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะแบ่งไว้พอน้อยๆก่อนนะคะ นี่นะคะแบมจะแบ่งไว้ก่อน การแบ่งผมนะคะเขาบอกว่าให้เราแบ่งเป็นเศษ1/4นะคะหรือว่าคนผมบางๆก็เศษ1/3แต่ผมแบมหนานะคะก็ให้แบ่งเป็นเศษ1/4นะคะก็คือเราจะนับนะคะผมเนี่ยเราจะกะประมาณผมของเราให้เป็นประมาณ4ส่วนนะคะแล้วก็หนีบไปทีละ1ส่วนนะคะนี่คือเศษ1/4ค่ะทุกคน คณิตก็มาจ้า นี่นะคะเดี๋ยวเราจะฝั่งนี้นะคะแบมจะรวบหมดเลยนะคะก็คือเราจะแบ่งกลางก่อนเนาะก็คือเราจะรวบเขาไปให้หมดเลยกันนะคะ ก็คือเราจะรวบเขาไปก่อนนะคะเพราะว่าเราจะหนีบฝั่งนี้ก่อนเนาะเพื่อให้ผมของเราเนี่ยมีคุณภาพที่แบบตรงอะไรเงี้ยสำหรับคนที่แบบผมแบบหยิกๆอะไรเงี้ยแบบแนะนำว่าให้ยืดดีกว่านะคะไม่ต้องแบบทิ้งไว้นานอะไรมากมายนะคะมันเสียเวลาเนาะก็คือแบบเขาเรียกอะไรมันเสียเวลาในตอนเช้าด้วยอะทุกคน
มันจะเริ่มหนีบเลยนะคะ จับมาหนึ่งช่อนะคะ ไม่ต้องช่อเล็กอะไรมากนะ เพราะว่ามันจะเสียเวลามากนะคะ นี่วิพอหนีบปุ๊บตรงเลยทุกคนก็คือที่หนีบผมของมันก็ยังดูมีประสิทธิภาพอยู่นะคะ
ซึ่งแบมจะหนีบได้ขนาดนี้แบมจะกล้าจับขนาดนี้ก็คือนานมากๆแล้วนะกว่าแบมจะกล้าจับแบบผมขนาดนี้นะคะ นี่นะคะทุกคน ได้ผมตรงแบบนี้แล้วนะคะซึ่งทุกคนจะเห็นว่าผมของแบมเนี่ยค่อนข้างยาวนะคะซึ่งคนผมยาวเนี่ยจะได้เปรียบตรงที่พอผมมันตกมาข้างๆปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ผมเราเนี่ยมาข้างๆอย่างนี้นะคะแล้วก็จะไม่ไปกองอยู่ข้างหลังมันก็จะง่ายแล้วก็สะดวกเนาะ เดี๋ยวแบมจะหนีบตรงนี้นะคะซึ่งตรงนี้เราต้องระวังหูมากๆนะคะให้เราตะแคงที่หนีบ
แบบนี้นะคะจะใช้ไอ้ตรงช่วงนี้ให้มือให้เราหนีบตรงนี้นะคะ ถ้าเราทำแบบนี้คือ ตรงนี้มันไม่มีที่จับแล้วมันรู้สึกว่าแบบมันไม่ถนัดอะเราจะต้องแบบให้มันโค้งนะคะเพราะมันมีช่วงที่มันโค้งอยู่เนาะแบบนี้นะคะ สำหรับผมตรงไม่ตรงอะแบมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับ
เขาเรียกอะไรอะที่หนีบผมด้วยนะคะที่หนีบผมของคุณด้วยว่าที่หนีบผมของคุณเนี่ยมันมีประสิทธิภาพในการหนีบผมมากแค่ไหนนะคะแล้วก็วิธีการเลือกซื้อที่หนีบผมเนี่ยแบมอยากจะให้ทุกคนนะคะเลือกซื้อที่หนีบผมแบบที่มันมีแผ่นความร้อนดีๆอะทุกคนแบบแผ่นทองแดงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ผมของเรานะคะมันตรงนานแล้วบางทีเนี่ยที่หนีบผมบางอันนะแผ่นไม่ดีอะแป๊บเดียวมันก็ลอกอันนั้นนะคือมันทำให้ผมของเราเสียด้วยนะคะไม่ใช่แค่ว่ามันไม่ดีอย่างเดียวนะเดี๋ยวแบมจะใช้หวีนะคะหวีขึ้นมาแบบนี้นะคะแล้วก็ใช้ที่หนีบผมเนี่ยย้ำไปอีกรอบนะคะ
แบ่งส่วนที่2ออกมาค่ะ คือข้อดีของการที่เราแบ่งผมแบบเป็นส่วนแบบนี้ก็คือมันจะทำให้ผมของเราอะค่ะแบบตรงได้นาน แล้วก็ตรงแบบทั่วหนังศีรษะนะคะ แบบก็คือผ่านไปแค่วันสองวันอย่างเงี้ยมันผ่านไปสักแบบครึ่งวันอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ฟูอะไรมากมายนะคะ
หวีไปนะคะแล้วก็ตักขึ้นมาอย่างนี้ ก็ใช้ที่หนีบผมช้อนแล้วก็หวีหนีบมาข้างหน้านะคะ
และสำหรับคนนะคะที่แบบเขาเรียกอะไรหัวแบบฟูๆหน่อยอย่างเงี้ยแล้วทุกคนแบบเฮ้ยหนูอยากได้ให้มันโคนนะพี่ให้มันมีความแบบเป็นวอลลุ่มนิดนึงนะคะหรือแบบหนูชอบตรงที่โคนมันตรงอ่ะพี่แต่หนูหนีบทีไรโคนไม่เคยตรงเลยนะคะให้เราจับนะคะขึ้นมาอย่างนี้แบ่งขึ้นมาแบ่งเขาขึ้นมาประมาณนี้นะคะนี่ก็กวนจังเลยแบ่งเขาขึ้นมาประมาณนี้นะคะจากนั้นให้เราจับเขาไว้นะคะตั้งกับแบบนี้นะคะแล้วก็เอาที่หนีบผมเข้าไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆหนีบค่ะ อย่างนี้ค่อยๆหนีบอย่างนี้แล้วก็ยืดมาแล้วก็เอาลงมาอย่างนี้ค่ะ เอาที่หนีบของเราเข้าไปอย่างนี้นะคะแล้วก็ย้ำค่อยๆย้ำเขาลงมานะคะค่อยๆหนีบเขาลงมาแบบนี้ นี่นะคะก็จะได้ผมที่สวยแบบนี้เลยค่ะทุกคนเป็นไงสวยชิมิโร่สวยชิมิโร่
มาข้างหน้าเนาะเพราะว่าถ้าเราหนีบตั้งแต่ข้างหลังมาข้างหน้าเนี่ยก็คือข้างหน้ามันง่ายอยู่แล้วนะคะเราก็จะต้องแบบแน่ใจก่อนว่าข้างหลังเนี่ยมันตรงแล้วนะคะ ถ้ากลัวเขาจะไม่ตรงก็ย้ำไปหลายรอบนะคะแล้วเวลาที่เราหนีบผมนะคะก็ค่อยๆเอาที่หนีบผมลงมาช้าๆนะคะเพื่อให้ความร้อนเนี่ยมันเข้าไปถึงทุกเส้นผม
สำหรับใครนะคะที่กังวลเรื่องลูกผมนะคะให้เราใช้มือนะคะในการจับลูกผมมาแบบนี้เลยนะคะอันนี้คือลูกผมของแบมนะคะซึ่งลูกผมของแบมมันก็จะไม่ตรงแล้วก็ให้หักอย่างนี้นะคะแล้วก็หนีบเขาขึ้นไปย้ำเขาสักรอบสองรอบค่ะ ฟึบ นี่นะคะลูกผมก็จะมีความตรงแล้วก็เหมือนแบบเฮ้ยผมฉันตรงตั้งแต่เกิดอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราหนีบฝั่งนี้อีกนิดนึงนะคะต่อเลยแต่นี้นะคะเราอย่าเพิ่งทิ้งเขาไปนะให้เราจับเขาขึ้นมาอย่างนี้ก่อนแล้วก็หวีเขาสักรอบสองรอบเนาะแล้วก็เอาหวีซ้อนเขาขึ้นไปอย่างนี้นะคะแล้วก็เอาที่หนีบผมใส่เข้าไปเลยค่ะทุกคนแล้วก็ ค่อยๆหนีบเขาลงมา
ค่อยๆหนีบค่อยๆหนีบ นี่เขาก็จะตรงแบบนี้นะคะ
นี่ก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะ เป็นยังไงอะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแก้ฝั่งที่เราไม่ได้หนีบกันนะคะเรามาดูสภาพกันว่าฝั่งที่เราไม่ได้หนีบกับฝั่งที่หนีบเนี่ยสภาพมันจะทุเรศและมันแตกต่างกันแค่ไหนนะคะ
3 2 1 ฟิง
นี่นะคะเราจะมีฝั่งนี้กันเลยนะจ๊ะเป็นต่อไปแบบรวดเร็วเนาะสำหรับใครที่ยังไม่รู้เทคนิคนะคะก็สามารถแบบค่อยๆกอดูก็ได้ ซึ่งฝั่งนี้มันก็จะมีความแบบยากนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าเราไม่ค่อยถนัดนะคะ นี่ค่ะได้ฝั่งนี้แล้วต่อไปนะคะเราจะมาหนีบตรงนี้นะคะส่วนที่3กันค่ะ แนะนำนะคะว่าสำหรับคนที่ต้องการผมตรงๆเนี่ยก็คือให้เรานะคะค่อยๆหนีบไปทีละช่อเนาะก็คือแบบแล้วก็พยายามดูสภาพเส้นผมด้วยนะคะว่าผมของเราเนี่ยมันเหมาะกับอุณหภูมิแบบไหน มันเหมาะกับอุณหภูมิแบบไหนนะคะมันจะทำให้ผมของเราเนี่ยมีความพอดีนะคะไม่แบบเสียด้วยแล้วก็ได้ผมตรงด้วยนะคะ สำหรับข้างนี้แบมขอใช้มือเพราะมันไม่ถนัดจริงๆนะคะให้จำนะคะแล้วก็หนีบไปแบบนี้ค่ะ หนีบเขาลงมาก่อนไม่ต้องไปงุ้มไม่ต้องไปอะไรนะคะเพราะว่าผมของเราเนี่ยมันมีความแบบหนาแล้วก็มีน้ำหนักนะคะเดี๋ยวมันจะงุ้มของมันเองนะคะก็คือเขาจะบีบตัวเข้าของเขาเองนะคะ
และนี่นะคะก็คือสภาพเส้นผมที่แบมหนีบเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างโอ้โหดูดิ ดูดิ ดูดิ มีความเงาอ่ะอู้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 นี่นะคะ อ่ะดูฝั่งนี้ ดูฝั่งนี้ เป็นไง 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 เป็นเส้นเลยจ้า นี่นะคะ เป็นไงคะสำหรับเทคนิคที่แบมนำมาในวันนี้นะคะ ก็คือเป็นประสบการณ์สำหรับการหนีบผมมาประมาณ 3-4 ปีนะคะ ที่แบมเอาเทคนิคมาทำให้ทุกคนดูในคลิปนี้นะคะ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะสามารถนำไปใช้แล้วก็ปรับเปลี่ยนกับตัวเองได้นะคะ ซึ่งแบมเนี่ยก็ไม่ได้เคยผมยาวนะคะ ก็คือเคยผมยาวแต่ตอนผมยาวไม่ได้หนีบนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นการที่หนีบผมยาวรอบที่ 4 5 6 นะคะของแบมนะคะ ซึ่งแบมก็เอาแบบเทคนิคอันเก่าๆมาปรับเปลี่ยนใช้นะคะ ในตอนนี้นะ หวังว่าทุกคนนะคะจะชอบแล้วก็นำไปใช้ได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้แบมแล้วก็กดแชร์ไปหน้าเฟซนะคะ หน้าไลน์ให้ทุกคนให้เพื่อนๆของทุกคนนะคะ หรือว่าแชร์ไปในกลุ่มให้เพื่อนๆของทุกคนที่หัวฟูๆที่หัวฟูๆกันทั้งหลายเนี่ยได้รู้นะคะว่ามันมีเทคนิคดีๆแบบนี้นะแกที่ทำให้ผมของแกเนี่ยมันมีความตรง แล้วก็ลูกผมเนี่ยไม่ชี้ฟูนะคะทำให้ทุกคนรู้นะคะว่าเกิดมาผมฉันตรงแบบนี้มี volume สวยแบบนี้เลยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ แล้วก็นำเทคนิคที่แบมนำมาให้ทุกคนดูนะคะ ไปปรับเปลี่ยนใช้ได้นะคะ ก็คือแบบถ้าเราดูอย่างนี้ก็คือแบบเห็นไหม คือเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยอะทุกคนเดี๋ยวแบมขอถ่าย before ก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ลากันไปจริงๆแล้วค่ะแล้วก็คลิปหน้านะคะแบมจะเอาเทคนิคแบบไหนสวยๆง่ายๆแบบไหนนะคะมาให้ทุกคนได้ดูนะคะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe นะคะกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งนะคะเพราะเวลาที่แบมลงคลิปเนี่ยทุกคนจะได้มาดูคลิปก่อนใครแล้วก็คอมเมนต์ก่อนคนอื่นนะคะแล้วแบมก็จะไปให้หัวใจนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย